นะคะ ปั่นไปเลย นี่เป็นสวนของน้องมิเกล เลี้ยงปลาด้วย เลี้ยงกบด้วย อุ้ย มีนกด้วย นกบินไปแล้ว ให้อาหารปลากันค่ะ วันนี้อะตอมไม่มาด้วยเลย ปลาหิวแล้ว กบก็รอ กบ อ้าว กบไม่ชัดเลย นั่นไง โอ้ย กล้องฉัน เอาให้เลยลูก โยนให้มันเลย นู่น ไปดูใกล้ๆ สิ มีปลาอะไรบ้าง เถียงนาน้อย อุ๊ย กะโยนให้อันนี้โพด ปลาดุกเราก็มีนะคะ ปลาดุกในกระชัง เพิ่งได้เดือนกว่าๆ เอง โตยังเนี่ย กินใหญ่เลย ให้มันสักสามถ้วย ลูกปลาเยอะนะ พ่อเอาปลาลงเยอะ มีมะม่วง มีมะพร้าว มีกล้วย มีขนุน ว้า มิเกลมันตามแม่มาทางนี้แล้วลูก <laughs> มันตามเต็มเลย ดูสิ โอ้โห ตรงนู้นไม่มีนะ มันมาตรงนี้แล้ว มันตามคนมาเลย มาโยนให้มันสิ โอ้โห เออ เออ แม่ก็เจอแต่ปลาหมอ ปลาสลิดมันได้กินไหมเนี่ย
เอ้า แม่ไลฟ์สดได้แล้วเหรอ
ไม่ อันนี้มันในยูทูบ เอาไปให้ปลาดุกดีกว่า ตักอีกนะ ปลาดุกต้องให้เยอะๆ เออ ให้กบด้วยลูก เอาหว่านไว้เลย เดี๋ยวมันก็กินเอง
โอ้โห
มันโดนมันไหมน่ะ ลูกเอาให้มันอยู่บ่
ไหนไหนแม่
ปลาดุกนะ
ลองเม็ดหนึ่ง
ลูกก็ไปแกล้งมันเนาะ มันหิวด้วยนะ มันหิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินใหญ่เลย มันหิวเยอะเนาะ
ทอดน้ำมัน
<laughs> ปล่อยให้มันไปเติบโตบ้าง
ไม่มีใครดูเลย
วันนี้ไปแล้วจ้า วันนี้พอแค่นี้แล้วนะคะ
จะไปแล้วจ้าเหรอ
จะไปแล้วจ้า
ไม่มีใครดู
ไม่มีใครดู